พาไปเที่ยวทริปสกูตเตอร์ที่ประจวบคีรีขันธ์ด้วยกันฮะ ก็คือผ่านหน้าฝนไปหลายเดือนตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วแมลงสาบก็จะเริ่มออกจากรังเปรียบเทียบเป็นนกอะไรอย่างงี้ได้ไหมและนี่ก็คือที่พักชื่อ The Block and Sea บรรยากาศริมทะเลด้วยโคตรฟิน ข้างในห้องก็โคตรสวยแต่งอย่างเฟี้ยว ห้องอาบน้ำนี่แบบ semi outdoor ด้วยรอบนี้ก็มีทั้ง V-Pet FS Travel Run แล้วก็สกูตเตอร์สุดเฟี้ยวอีกหลายคัน สมาชิกพร้อมแล้วออกเดินทางได้ ที่ขับรอบนี้ก็อยู่แถวๆอำเภอนาเขากวางนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถ้าใครเคยขับลงใต้มาเส้นนี้จะรู้ว่าถนนดีมาก เห็นหัวลากส่งสัญญาณมา ไม่ใช่รถมีปัญหานะฮะ จอดถ่ายรูปว่าสั้น ไปตามดูรูปกันในเพจนะ ออกเดินทางชมวิวบรรยากาศเย็นๆกันต่อแม่ V-Pet FS นี่มันเท่จริงๆ ครับ ยังไงก็รู้ว่าเป็น V-Pet มาแต่ไกล ส่วนใครที่ไม่คุ้นตากับสกูตเตอร์ไม่ต้องกังวลนะฮะ เดี๋ยวนี้ระบบช่วงล่างระบบเบรกเขาจัดมาเต็มๆแล้ว เมืองนอกหลายประเทศนี่ใช้เป็นยานพาหนะกันแล้ว ลดการปล่อยคาร์บอนตอนขับ ลดการใช้พื้นที่จราจรแถมใช้พื้นที่จอดนิดเดียวอ๋อพับใส่ท้ายรถไปเที่ยววันหยุดแบบนี้ได้ด้วย